สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่พาพ่อใหญ่เปี๊ยกนะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับ ออกมากินหญ้านะครับ กับป้าจันเพ็ญแล้วก็พี่ควายนะครับนี่นะครับ พาออกมาเดินเล่นครับ บรรยากาศยามเช้าครับ หลังจากที่กินหญ้าเสร็จนะครับ เราก็จะพาไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็เข้าที่เข้าหลักนะครับหลัก ที่ของพ่อใหญ่ยืนประจำนะครับ เราเก็บกวาดมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้แห้งนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้านะครับนู่น ตอนนี้ก็ปล่อยให้ กินหญ้านะครับ กับป้าเพ็ญกับพี่ควายไปก่อนนะครับ นี่ ก็ส่วนใบหูนะครับ ผมจะบอกให้ฟังนะครับว่า ทำไมใบหูพ่อใหญ่เปี๊ยกถึงแหว่งข้างหนึ่งนะครับ ข้างขวานะครับอันนี้ก็ ผมได้สอบถามนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ เลี้ยงมาก่อนนะครับ ที่อยู่มาก่อนผมนะครับ ประมาณ10ถึง10กว่าปีนะครับ ที่แกอยู่นี่นะครับ มาก่อนนะครับ ก็ได้ถามเขานะครับ ก็เขาบอกว่า ก็ทำการรักษานะครับ แต่ก่อนเป็นแผลนะครับ เป็นแผลเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็ หมอได้ทำการรักษาอีกอย่างก็คือพ่อใหญ่ก็ดุด้วย ค่อนข้างที่จะเข้าหายาก ค่อนข้างที่จะเข้ารักษายากนะครับ อันนี้ก็ ทำให้เกิดการรักษาไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็เลยแบบ เน่านะครับ ก็เลยเกิดเน่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ก็ ทำการรักษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เลย ตัดออกนะครับ ตรงที่เน่านะครับ ตัดออกแล้วก็ รักษามาครับจนหายนะครับ จนเหลือแค่นี้นะครับ หูของพ่อใหญ่นะครับ เกิดจากแผลนะครับ แผลนิดเดียวแล้วก็ทำน่าจะเป็นติดเชื้อครับ ก็เลยเน่ามาแล้วก็หมอทำการรักษานะครับ ก็เลยหายนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยเท่าที่ผมถามมานะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเลี้ยงนะครับพ่อใหญ่ได้ 3-4 ปีนะครับ 2-3 ปีแล้วนะครับ ผมเพิ่งมาเลี้ยงพ่อใหญ่ได้ประมาณสัก3 ปีนะครับ ประมาณนี้3เข้า4 ปีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เลยถามคนที่อยู่ก่อนนะครับ ว่าพ่อใหญ่หูพ่อใหญ่ถึงเป็นอะไรนะครับ แกก็เลยบอกนะครับ บอกประมาณนี้นะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ นี่ ดูพี่ควายของเราครับ ไม่กลัวเลย ต่อให้งายาวขนาดไหนก็ไม่กลัวนะครับ พี่ควายของเรานะครับ นี่ นี่ก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะมาเที่ยวชมนะครับ ก็มาได้นะครับ นี่พี่ควายตั้งหน้าสู้เลยครับ พ่อใหญ่ก็ตั้งหน้าสู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดที่จะมาชมบรรยากาศเช้าๆ นะครับ เห็นพ่อใหญ่ออกมาเดินออกมาอาบน้ำนะครับ ก็ต้องมาช่วงเช้าๆ ประมาณสัก 9 โมงนะครับ ท่านจะได้เห็นนะครับ พ่อใหญ่เปี๊ยกนะครับ ออกมากินหญ้ากับป้าเพ็ญกับพี่ควาย แล้วก็อาบน้ำนะครับ นี่ คือปกติแล้วพ่อใหญ่จะตกมันแล้วนะครับ ช่วงเดือนปลายธันวาเนี่ยครับ ต้นพฤศจิปลายกลางๆ ธันวาเนี่ยพ่อใหญ่จะตกแล้ว ปกติแล้วพ่อใหญ่จะตกมัน ปีที่แล้วจะตกมันอยู่ที่วันที่ 24 หรือ 25 นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ของเดือนธันวานะครับ ปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ยังนะครับ ปีนี้ยังไม่ตกนะครับ ก็เราเฝ้าระวังอยู่นะครับ ว่าจะตกตอนไหนนะครับ นี่ครับ เรายังเฝ้าระวังอยู่นะครับ เพราะว่าอากาศหนาวก็ยังไม่หายนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ เราต้องเฝ้าระวังนะครับ ท่านใดที่จะมาเที่ยวชมนะครับ มาหาพี่ช้างหรือมาหาสัตว์อื่นๆ นะครับ มาได้นะครับ อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่นะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ปิด 5 โมงเย็นนะครับ นี่สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ หรือมาให้กำลังใจพี่ช้างก็ได้นะครับ มาหาป้าเพ็ญ หาพลายเปี๊ยก หายายแนทนะครับ แสนสวยเรายังไม่พาลงมานะครับ แสนสวยครับ ยังอยู่ข้างบนอยู่ครับ อยู่ในบ้านอยู่นะครับ น้องแสนสวยของเราครับ ใกล้ชิดกันเลยนะครับ พ่อใหญ่ของเรา ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ